ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะพี่สั่งไว้ได้ยังคะ
ได้แล้วครับโอ้โหมาพอดีเลยนี่ครับตำปูปลาร้าตำหอยดองแซลมอนเหยาะน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีการันตีความแซ่บอร่อยเจ้มจนทุกเมนู
โอ้ยแต่หนูขอน้ำปลาร้ากลับบ้านอีกสี่ขวดครับพี่
สั่งน้ำปลาร้าตอนนี้นี่ดีมากเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยของเราขายดีจนของแทบไม่พอแล้วนะครับ
ว้ายทำไมพออะไรงั้นเปลี่ยนเป็นโหลหนึ่งเลยค่ะคุณพี่ขา
เปลี่ยนเป็นโหลนึงเลย
จะได้กักตัวไว้ยาวๆ
ดีมากเลยครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มซื้อไปกินก็แซ่บหลายซื้อไปขายก็ร่ำรวยครับผม
จัดมาเลยค่ะคุณพี่ขา อ้าวพี่จิ๊บจิ๊บ
เฮ้ย
หืมไปทำอะไรมาพี่หล่อขึ้นเยอะเลยอ่ะ
หล่อทะลุแมสแล้วใช่ไหม
ใช่
ไอ้พูดถึงเรื่องความหล่อนะพี่ไม่อยากจะคุย
หนูก็ไม่อยากจะฟัง
อ้าว ฟังเลยดิวะ
จ้า
พูดถึงเรื่องความหล่อนะพูดไปแล้วจะหาว่าพี่โกหก
อืมน่าโกหกจริงๆด้วย
ยังไม่ได้พูด
อ๋อ
โอ้โหแล้วมัน
ใจเย็นๆอ่ะ
เอาดีๆดิ อ่านี่ที่ปกตินะพี่ไปจีบสาวเนี่ยจีบใครก็ไม่เคยติดเลย
จ้า
เดินผ่านใครก็ไม่มีใครสนใจ จนไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งลงหน้าหน้าทองให้พี่โอ้โห แกเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อุ้ย
เชื่อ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 
เชื่อสักหน่อยดิวะ
จ้าจ้าเชื่อ
พออาจารย์ลงหน้าหน้าทองให้พี่เสร็จนะเดินพ้นสำนักมาสองสามก้าวเท่านั้นเองสาวๆกรี๊ดกันละงม
ว้ายที่กี้นี่พบเมตตามหานิยมของอาจารย์พี่ใช่ปะ
เปล่าพี่เดินตัดหน้ารถสิบล้อ
เอ้ยเสียดายจริงๆ
เสียดายที่ไม่ได้ไปหาอาจารย์พร้อมพี่
เสียดายที่สิบล้อไม่ชนให้พี่ตายไปเลย
เฮ้ยบ้าเหรอโอ้โหนี่พอพอพี่เดินตัดหน้ารถสิบล้อเสร็จ
จ้า
แกเชื่อไหมสิบล้อหักหลบเสียหลัก แท็กซี่ตามมาเสียสองหลักมอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้เว้ยตีโง่เฉยเลย
อ้าวหนูเราไปเล่นดัมมี่พี่ตอนไหนวะนะ อะไรของพี่เนี่ย
แลกแบงค์เลยแลกแบงค์มา
เล่นทำไมล่ะ ไม่เล่น
ก็หลังร้านก็ได้เดี๋ยว
อุ้ย